Oh, it's a purple one, never mind.
เฮ้ยเฮียอะไร
That's a normal one.
ยังไม่ได้เปิด คลิปเลยไม่การเราดอนลงซะแล้ว
If you find that, it's a
เฮ้
if it's a white one, go for it.
ย เราไม่ทำอะไร
Because I'm actually looking for the white megalodon because that's the most rare.
มันก็ ไม่น่าจะ ทำ อะไรเราใช่ ไหม มันอยู่ไหนวะ ช่างมันไปก่อน เมกาโลดอนยังคุยกันได้ ถ้าเป็นคาเคนนี่ กูขอบาย บายเลยแหละกลับบ้านเลยแหละทีเดียว เฮ้ยตรงนู้นมีนกเว้ย
White is the hardest to find. I haven't even seen white one before. I have like 200 play hour.
หายไปแล้วเมกาโลดอนนึกว่าแน่ เชื่อเพิ่มนี่เทคนิคการกระโดด วันนี้เราได้ลงเรือซี่มาทำภารกิจ กับ
You guys do me a favor, go escape and crew management and vote it for close crew.
ใครก็ไม่รู้ซึ่ง ว่า กูฟัง ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ก็มันให้เราไปทำอะไรเราก็ทำตามมันแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันก็ให้ไปขายไปเกาะกะโหลก ได้ตังมา 500,000 ก็เงินแคชอีก เงินไฟ651 โคตรจะเยอะเลยบอกตรงๆ นี่คราวแล้วมันให้ไปทำเรื่องนู้น มันน่าจะไปทำอีกรอบละมั้งนะ ถ้ามันไปทำอีกรอบก็เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะเงินมันได้โคตรจะดีเลยนะครับ ได้มาทีแสนแสนกว่าๆด้วย แต่ละรอบอ่ะ โคตรจะคุ้มอ่ะ ถ้ามีคนดักปล้นนี่ว่าน้ำตา ไหลนะครับ
Wait, my friend can't join. I think that one guy alternate M for his game, so I think he's disconnected. My friend can't join him.
อันนี้ก็เป็นร่องรอยในการออกรบคราวที่แล้ว ร่องรอยนี่เยอะมาก มีตั้งรอยไหม้รอยนู่นรอยนี่ข้างล่างนี่ก็โอ้โหหลายรอยซะเหลือเกิน
Yep, my friend joined.
แต่นี่ก็พูดเยอะจริงๆเลย
Okay. Thanks.
แต่นี่มันก็เป็นกัปตันที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าจะไปถึงนี่แม่งก็นานซะเหลือเกิน ส่องซ้าย ส่องขวา เสียงห้านี้มาอีกแล้วโอ้ my goodness
Yeah, I actually want a white megalodon.
เมกา again
I actually wanted to find a white one.
เมกาโลดอนกลับมาแล้วนะครับ
Purple, blue, and red one, I killed it before.
บลู จับผัดเผ็ดเดี๋ยวมันเมกาโลดอนเนี่ย ฮะ ผมจะบอกว่าเรือลำนี้ตอนแรกมันมีคนไทยเล่นด้วยนะ มันได้ตังค์จากจุดนั้นไปแล้วเหี้ย เฮ้ย มันมาแล้วไอ้น้อง อย่าไปยิงมันดิ อย่าไปยิงมัน บอกอย่าไปยิงมันแล้วกูยิงทำไมวะ ไอ้ที่นี่ก็ว่ายเร็วจริงๆเลย เอ้ย ตก เฮ้ย เฮ้ย นิ่งไปซะไอ้หนู เฮ้ย อยู่โน่นไปมึงอย่าตามมานะเฮ้ย ตอนแรกมีคนไทยมาด้วย มันเขียนว่าที่ H191 191 เออ แล้วมันก็ได้เงินจากจุดนั้นไปแล้ว ก็
Actually, one we shouldn't have sold
หา ยไปเลยไม่
one of the storage crate.
กลับมาแล้ว นี่ก็มีคนแทน
So we can put all the cannonballs on one of the storage crate to put beside the cannon is more easier to pick.
มีคนก็ มาแทนที่ นะ อันนี้คนเดิมกับตันเรา
But the guy sell it all, so never mind.
คนไหนวะ เฮียก็มาแทนที่คนนั้น
So
ออกมาต้อนรับเรา2ลำ3ลำ ออกมาต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะครับ มีอีกไหม3ลำนี้ รอบแรกยิงไปแค่3นัดมันก็ล่วงแล้ว แต่รอบหลังๆนี่ยิงไป10ต้องยิงไป10นัดถึงจะล่วง แต่ละลำ โย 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 โย
Yep,
พูดมากแล้วไอ้นี่ อุ้ยชิดเจ็บ มันพูดอะไรฟันหรอ เอ้ย พวกเรากลับมาแล้วเว้ย จะมาทำการฆ่าพวกมึงให้ตายซะ We meet again ใช่ พวกเรากลับมา ล้างชำระหนี้สินที่กู้จากธนาคารไป ทุยไม่ใช่ ไม่มีเพื่อนก็เล่นเอง เออ ดีเหมือน กัน
Yep, raise the front service.
ทำไมเซิร์ฟมันแหลกๆวะมึงบ่นไปเดี๋ยวก็แพ้เหมือนเดิมแหละน้อง กูนี่ริปเปอร์เลยนะเว้ย เวล1เองเว้ย เมื่อกี้เวล5จากเวล5เหลือ1เฮ้ย ตอนนี้เราเข้าอยู่ใน ทินมันแล้วเว้ย
Okay, there's one in front of us. I'm gonna turn right. So be on the left.
เตรียมปืนใหญ่ซ้ายและขวาให้พร้อมนะไอ้หนู มีอะไรก็ได้ซัดมันให้ล่วงไปเลยเตรียมปืนใหญ่ซ้าย
Yep, get ready and left cannon. Left cannon, left cannon.
ซ้าย 3โหขวา6 ขวา 4 5ลำ
Man the cannons.
ซ้ายเปิดซ้ายเปิด มา นี่ระยะกระสุน ย้อยแบบคราวที่แล้วของเรา
Nice, nice.
แตกสลายไป ตอนนี้เรามีกระสุนอะไรบ้างวะ
There's like two more coming on the left too.
ยิงไปให้จม 3 นัดแรก ชิวๆไม่ต้องกลัวเรามีกระสุนเยอะ เราเก็บมาจากตาที่แล้วมา สวยงามไอ้น้อง
Okay, I'm turning left. There will be one on the right side.
หุบปากสิเฮ้ย เดี๋ยวกูยิงให้ฟันหลอยซีกเลย
There will be one on the right side front.
กระสุนน้อยกระสุนน้อย เออ จบนี้เดี๋ยวพาเลี้ยงเหล้าเฮ้ย
Man the cannons.
เฮ้ยใครวะ มึงคิดว่าอยู่มาประจันนักอย่างงี้มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ฮะ
Oh, the storage crate. Nice.
ขวาขวา ไอ้เปิดก่อนได้เปรียบ สองนัดนี้น่าจะโดน เคี้ยวว่าวทุกนัดเลย ไม่เป็นไรสุดเราเยอะเว้ย หนึ่งนัดเลยแล้ว โดน ไม่โดนเว้ย อุ้ยเรือเราแตกสลาย
Nice. There will be one on the right side now. There's one on the right side.
โดนบนไม่เป็นไรหรอกจุดเดิมเลย
Man cannons.
Man the Cannons มาทำไมจ๊ะ
Nice.
สลายโตไปสิ โนโนรั่วโนรั่ว ตรงไหนรั่วไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้น้ำเห็นน้ำกระเด็น
Yeah, the skeleton fleet will get attacked by the flame heart.
ยิงมัน สลายแล้วงั้นอะ เอองาม
Oh, nice shot.
เดี๋ยวเราก็ต้องเป็นคน คอยดูว่าจะมีเรือคน
There's like one storage crate on the left side.
เรือ player มาเสือกหรือ เปล่า
We're gonna try to grab that.
เปิดกล้องไม่ได้วะ
There's one spawner
1 2ข้างหน้าเรามี 2 ลำ3ลำเว้ย
beside on the left.
ยิงมัน ยังไม่มืดยิงได้ถ้ามืดแล้วเวลายิงเนี่ยมันจะวิบวับเลยเว้ย ไม่โดน เอ้ยโดนดูสลายสลายสวยงาม
There will be one on the right side.
เฮ้ย
There's two coming.
เรือผีหรือเรือ player วะนะ
Okay, that's one. Oh no, the second wave is the second wave.
เฮ้ยเป็นเรืออะไรวะ ถ้าเป็นเรือผีนี่ พอคุยได้ถ้าเป็นเรือ player นี่ไม่เอานะ ไม่รอดักปล้นนะ
Yep, nice. I think the second wave spawned up on the right side.
โอ้ยแค่ 3 ลำนั้นด้านซ้ายไอ้ด้าน
It's on the right, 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 right.
ขวา
Yeah, the one with the red sail.
ยิงลำกลางถ้ายิงลำกลางมันจะสลายไปทั้งหมดเลย3ลำ แล้วเราก็จะได้ของมันมาด้วยเราก็ยิงไป แต่รู้สึกจะยิงไม่โดนเลยนะ โดนเยอะด้วยเจ็บหนักอะกูบอกเลย เจ็บหนักอะดิสลายมาแล้วเห็น
Nice, nice, nice. Stop.
ไหม
Dead, dead.
บอกเลยถ้าจะเล่นแบบนี้มึงต้อง
Okay, we're gonna grab the loot.
มีกระสุนที่เยอะมากบอกเลย ถ้ากระสุนหมดก็สามารถเอาจาก ไอ้พวกเรือผีนี้ได้ แต่ตรงนู้นเป็นเรือ player หรือ เรือ NPC วะ
Yeah, there's a supply crate there. We're gonna grab the loot first.
ไม่เป็นไรหรอก
Because just now we fight the flame heart, there's one loot gone.
เตรียมใช้จมูกเก็บ
Raising the backsail.
Yeah, take your time, grapple.
เร็วๆเอากด F ไปได้อ๋อ
I'm turning the ship to the right so you get more close.
ยิง ต่อยิงต่อ ทำงานเป็นทีมไหม น้อง
Just drop all the loot at the front of the nose.
ทำงานเป็น ทีม
So if you're gonna send it, it's more easy to unload.
อันไหนที่มีลูกระเบิดก็แยกเอาไว้นะ
Except the storage crate.
หนู
We just need like two storage crate, one for wood and one for cannon.
พวกนี้ได้ตังค์เยอะน่าดู นี่ไง แยกเอาไว้แยกเอาไว้ สวยงาม อันนี้ เรียบร้อย
Yeah, the flame arch is firing on us.
ไปเก็บเรือนั่นก่อนไหม มันน่าจะเป็นเรือผี นะ
Yeah, it's the skelly galleon.
หรือเปล่า
Well, if it sank, then it's good. We get free loot.
ไปเก็บมันก่อนไหม ถ้าไปเก็บมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ รู้สึกรำคาญลูกหูลูกตาไงก็ไม่รู้
Man the cannons.
ยิงระยะนี้โดนเหรอ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน อาจจะโดนก็ได้ FPS ตอนนี้ตกต่ำมากเลยนะ เฮ้ย มึงบ่นเที่ยงวะ
Nice. That's
สายเต็มกำลังเลย สายเต็มกำลัง ไปไปไป สายเต็มกำลัง
Yeah, the storm is coming in.
แม่ง มืดอีกแล้วเนี่ยมืดเพราะฝนเนี่ย
It's gonna be quite annoying.
กูระเบื่อจริงๆเลย ไอ้น้อง สายเกิด สายเกิด ตอนนี้สายเกิด เดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บของจากพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน สายหนึ่งลำ เรือผีลำนี้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ผมบอกเลย แต่ว่า
Yeah, break,
ข้อเสียคือ
I break the sail.
เราไม่สามารถยิงบนเรือแล้วมันจะสลายไปเหมือนเรือผีพวกนั้นได้
The ship will be turning first because the storm.
เราต้องขึ้นไปฆ่ากัปตันมาแล้วก็
Yeah, the ship is gonna turn because the storm.
ให้เพื่อนยิง จนน้ำเข้าเรือ เยียบเด้ ไม่ทันแล้วเว้ย เก็บเรือผีก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเอากระสุนคำสาปแป๊บนึง ไอ้นี่ใช้ได้วะ ยังไม่เคยเห็นหน้าตาของมันเลย ไม่รู้ว่าลองมา ลูกหนึ่งแล้วกัน
What damn storm?
กับกระสุนนอนหลับ
Ah, there will be a ghost fin on our left.
มันจะนอนให้แบบว่าเรือผีเนี่ย
That's like two.
สัตว์เบื่อเบื่อเบื่อ
Ah, don't need the skelly, please. Don't need the skelly.
โอ้ยไม่โดน เฮ้ย ไม่ใช่ใบธงไอเวน เราก็เอาลำนี้ก่อนเลย สลาย สวยงาม เฮ้ย ซ้ายมือเราเนี่ย หยิบได้ปะ สวยงามอย่างเงี้ย โหมืดแล้วมันสวยไงก็ไม่รู้ดูดิ ผมไม่รู้นะผู้ชมจะเห็นอุ้ยอุ้ยเหี้ยไฟสัตว์ห้องตายห้องตาย ผมไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมมองเห็นแล้วเปล่าแต่ที่รู้แม่งสวยมากตอนนี้ อะไรรั่ววะ เฮ้ย
There'll be a ghost fleet on our front right.
เฮ้ยเหี้ย อะไรวะ ตกใจเลย มาดิ มาดิพวกมึงอะมาดิ มาดิ มาดิ มา มึงตายกันให้หมดเลยน้อง
Okay, that's
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เอามา พูดมากว่ะ
nice.
อุ๊ยไอ้เฉียดไปนิดเดียว
Okay, one of the ball just hit the Skelly's galleon.
เฮ้ยข้างหน้าเกิดไอ้เวนเฮ้ยสาย
Okay, that's bad. The Skelly galleon is coming for us.
สายมี10 นัดใช่ไหม 1
There's one ship on the left.
ยิงกระสุนไฟมาไหมเอายิงกระสุนไฟมาไหม สลายสายสลาย
I'm dropping all the sails. Get out. Because the Skelly galleon is after one of the ball just hit the Skelly.
ไอ้ที่กระสุน หมด กล้องไหนวะ
I.
อะไรครับนี่ มันจะห้าวมากเกินไปแล้วเรือผี ไอ้นี่ก็ยิงอยู่ได้เว้ย แป้ง ยิงอยู่ได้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 ฮะ ยิงอยู่ได้ฮะยิงอยู่ได้ไอ้นี่แม่ง ที่นี่ก็มานี่ก็มา
Repair the ship.
นี่ก็มา มากันให้หมดอุ้ย สัตว์เจ็บนะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย นี่กินเนื้อ โอ้ยกระโหลกเต็มเปี่ยม เราต้องขึ้นไปบนเรือมันนะครับถ้าขึ้นได้เป็นอะไรที่ดีมากเลย โอ้ยเฮีย ฟัดซัด ซัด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  ซัดซัดใช้กระสุนไฟมั่งไอ้เหี้ย โอ้โหไปนู่น เฮ้ยมึงดำน้ำไปซะ ฮะฮะ ก็ ไม่มีผลเลยใช้กระสุนไฟแหละ ฮะ ไอ้นี่ ที่นี่ก็ข้ามมาจากไหนก็ไม่รู้
Yeah, it's quite hard to turn after the storm.
จากไหนโอ้โหเชี่ยบานเลยผมบอกเลยนะ เฮ้ย ชิดตำหน้า เฮ้ยเฮียเก็บกระสุนไฟ เฮ้ยมึง ไอ้เหี้ยกูโดนคำสาปเต้นไอ้เวนหยุดหยุดหยุด
Ha ha ha.
สัตว์ไอเรือมัน
Yeah, they're gonna sink.
เอาสัตว์ถึงทัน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 
Nice, nice.
สัตว์กูมาแล้วเฮีย พวกมึงสัตว์สัตว์สัตว์กูมาแล้วกูมาแล้วพวกมึงอะแม่งคิ้วเหมือนโหดใช่ไหม กูนี่กัปตันอยู่ไหน
Yeah, I think they're sinking. I see water.
กัปตันใช่ไหมมึงอะกัปตันเรือนี้ใช่ไหมมึงอะเล่นปืนเหรอดาบเร็วกว่าปืนนะกูบอกเลย ไม่โดนเบ้าไปดิไอ้น้อง
Raising the middle sail.
Yeah, you can raise the sail.
มาเอ้ยมึงยิง ให้ล้มไปดิ
Raise the sails.
เอ้ยงามโหกูนี่พระเอกช่องเจ็ดเลยกูนี่ เออ เฮ้ยมันยังไม่จมยังไม่จมดี จมแล้วจมแล้วมันคว่ำแล้วมันคว่ำแล้ว เฮ้ยแล้วมาคว่ำทับกูเฮ้ยเฮ้ย สวยงาม นางเงือกอยู่ไหน นี่ไอ้สัตว์ตามมาตั้งนานเฮียในที่สุดก็โดนพระเอกจม นางเงือกมาแล้ ว
Yep, just prepare the whole first. Yeah, give it a sec.
นั่น
The loot's at the front right.
กู บานเลยของจากเรือผี
It's on the front right.
เก็บได้ป่าวะ ถึงไหมเนี่ย ของจากเรือผีบานเลยนะ ไม่น่าถึง เอ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ถ้าเล็งดีๆ โอ้ไม่โดนเลยวะ เนี่ยได้แล้วอุ้ยของดีเนี่ย อ๋อ เอา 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 ไอ้เหี้ยไม่โดน อ๋อน้อง
Oh, what the?
เล็งดีๆดิวะ เอาหัวกะโหลกทอง หัวพ่อเนี่ย เอาไปกล้องหนึ่ง
I am in the water.
สวยงาม ไอ้เหี้ยกล้องเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
I saw a loot stuck at our boat at the front. You go down the stairs, you turn right, you can see a loot is inside. It's inside the wall.
กี่ลำขอสแกนรอบๆ1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลำ ไปเจอหน้าอีก8 ลำไหมน้อง คือว่าไม่ต้องกลัวเราชนะอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่ชิวๆง่ายๆแต่เว้นจะมีเรือ player อื่นจะมาเพือกหรือเปล่านั่นแหละคือประเด็น มันอยู่ในพายุอีกหนึ่งลำนั้นน่ะ
Coming towards sea.
เราอยู่ใกล้ทะเลแดงมากเลยนะ ผมบอกเลยอยู่ใกล้ทะเลแดงมากอันตราย ถ้าเขาหลุดเข้าไปในทะเลแดงนี่ จบเลยนะบอกเลย
Oh, nice.
หรือเก่งๆก็ ไม่มีสิทธิ์รอดจากทะเลแดงไม่ได้
There's one more. Oh, never mind.
เฮ้ยมันหาย
It's the third wave. I think it's a four.
อะไรวะ โอ้ยของเพียบเลยนะ อะไรวะเนี่ย ดูดิดูดิ
Yeah, make sure you reload those balls, because I think it's a ball quick.
เก็บเก็บเก็บให้หมด
Ah, this one barrel bomb game came.
กะโหลก
Yep, it's a fourth wave. I think it's on the left. It's coming from the left.
เก็บของมีค่ามาก่อนตอนนี้ ไอสัตว์ว้าว
On the left, on the left, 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 left.
ไม่ทันแล้วเว้ย โอ้ยสายมือ ถล่มมันให้ยับไปเลย ถล่มมันให้ยับไปทำไมกูกดยิงไม่ได้ ถล่มมันให้ยับ ไอ้มันยับยุยี่ไปเลย นี่ เละเป็นขี้เลยเห็นไหมบอกแล้วอย่ามาหย่ำอย่ามาหยาม อย่ามาแหย่มไอ้น้อง
Good job. That's all.
พวกมึงเละเป็นขี้กันหมดแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย ชนะแล้ว เย้ชัยชนะก็เป็นของเรา เดี๋ยวเก็บของไม้หมดโอ้โหฉมวก โอ้โห นักแม่นนักแม่นไม่เห็นแม่นเลย แม่ง อี เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงเอาเลยอะ เอาดิ
Yeah, I think it's close enough.
แม่งเหลือก็ยังช้าเลยบ้องตรง
Yeah, it's close enough already.
ตอนนี้ชัยชนะก็เป็นของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกต่อไปคือว่าเรามันเก่งจริงๆเลย ข้างหลังนี้มีอะไรวะ มีกล่องเฮ้ยมีอะไรนะกะโหลกกะโหลกแดงใช่ป่าวะ เรือยังวิ่งอยู่เหรอเนี่ย
I am in the water.
เฮ้ยข้างหลังมีกะโหลกแดงว่ะ ไปเก็บทันไหมเนี่ย น่าจะทันเดี๋ยวไปเก็บดู ฮึบ ไหนวะ เอาไม่ใช่กะโหลกนี่ว่ะไอ้เหี้ยก็นึกว่ากะโหลกไอ้เหี้ย ตาบอดสีหรือเปล่าน้องชาย มันเป็น ที่ใส่กัญชา เก็บไว้หลบเลี่ยงหนีจากตำรวจไงแล้วก็บอกตำรวจว่านี่มันคือ ของที่จะไปในพิพิธภัณฑ์ น่าใช้น่าลอง กำลังมาเรืออย่าเพิ่งออกเด้อ บันได มากับของอันล้ำค่า ไป go to the Reaper
Yep, we still have to find loot.
go to Reaper ไปเลยเพื่อน go to Reaper
Wait, you get the Skelly Galleon? Yeah, we got one ritual skull.
go to Reaper
So if there's one ritual skull, then four.
เล่นใบเดียวเองเหรอ3ใบมันจะดีกว่าไหม ขอให้การเดินทางไปขายของนี่ขอให้ ไม่เจอสิ่งเลวร้าย
This King House.
โอ้โห นี่มันอะไรกันนี่
Yeah, I think we need to go to the Fort of the Dam to the ritual skull if there's time there.
นี่มันอะไร กันนี่ กูนี่ แชะเลยทีเดียว เก็บไว้ก่อน
NPC Galleon? Where? Oh, the right one.
ไอ้นี่ก็บอกเรือ ABC อย่างเดียวนะ
We go for the Galleon. I think it will get us to Reaper 5.
ใช่ปะ ใช่เรือผีไม่ต้องกลัว
Hopefully.
เมื่อกี้พระเอกก็ได้ปราบเรือผีไปแล้ว เราหล่อกันเลยทีเดียว มันจะเอาเรือผีไว้ ถ้าเพื่อนเอาเราก็เอานะบอกเลย
Yeah. Yeah,
เพื่อนมันจะเอาเรือผีเราก็เอานะ ไม่ใช่ไม่เอานะ
yep, the ship should be stable enough. Right?
กูถามอย่างคำหนึ่งจะเอาใช่ไหมเรือผีกูได้ไป ผมว่าเพื่อนเอา ทันไหมเนี่ยทันไหม เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ ทันก็บ้าแล้ว ไม่ทันในเหี้ยเอ้ย มึงอะไม่ทันเหรอเอาไฟไป
Oh,
เอาไฟไป
looks bad.
เฮ้ย เฮ้ยยูกลับมารับกูที ขากลับนี้ต้องเจอเรือผีกันด้วยเลย
This is shit.
พวกมึงยังไม่เข็ดใช่ไหมกับเรือริปเปอร์ของเราเนี่ย แต่นางเงือกมันก็ ไม่มา หาเราสักทีหนึ่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนางเงือกสุดสวย ตรงไหน <laughs> ตรงไหน กลับมาแล้วทุกคน ทุกคน เพื่อนร่วมเรือสุดรักของผม ผมว่าเราต้องชนะแน่นอนอย่างนี้ รู้จักทรงมันไม่น่าไหว ผมบอกเลย ยิงมันไปให้ยับ อย่าไปเยอะใครยิง แมวไอ้เหี้ยใครยิงแมววะไอ้เหี้ย
Yeah, we're making progress.
ยิงมันไป อย่าไปกลัว อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง กระสุนเรามีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก พ่อกูผลิตเองกระสุนนะ มาเถอะไอ้เหี้ยกระสุนหมด หมด หมดตูด โหหมด หมด หมดจริงๆเหรอนี่ เฮ้ย หมดจริงๆ เพื่อนมึงยิงมึงคิดมั้งดิ กระสุนไม่เหลือแล้วนะ เฮ้ยมีมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไร LL วะ แล้วกระสุนแม่ง ตั้งเดไปอะไรเลยนี่ เอาลงหน่อย เอ้ยคลิปนี้ผมว่าจะไปตะลุย นู่นด้วยดีไหมเพื่อนมันอาจจะไปนะ ถ้าเพื่อนไปนี่เป็นอะไรที่ดี
Okay, nice.
ทำไม ปืนมันตั้งเดเป็นอย่างนี้
Yep, they sunk.
วะ
I just realized we run out of cannonball. Stop shooting, they sunk.
โอ้ ไอ้เหี้ยทะลุใบเลยเหรอ ไอ้จมแล้วจมแล้วอย่างเงี้ยจมแล้วเรียกว่าจม
Raising the backsail.
กระสุน
Hey, stop shooting, mate.
นี่ไง
They sunk. Stop wasting those balls.
กระสุนไม่มีแล้วเว้ย รอของมันขึ้นมา ขอให้ไม่มีเรือ player แถวนี้นะ เพราะกระสุนเราเกลี้ยงแล้วบอกตรง ชื่อเรือแม่งไม่จมสักทีวะ จมดิ เฮีย มายังวะ เร็วๆ ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย ผมบานเลยของยังบานบอกเลย บานเบอะไอ้กระโหลกนี้ไว้เปิด quest นั้นได้ด้วยนะ อุ้ยกล่องทอง ได้เงินเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เก็บมาก่อน ทีอย่างเงี้ยแม่งสอยแม่นใกล้ๆเนี่ยไกลๆนี่โคตรจะกากเลย นี่ไงได้ขวดได้ quest มา นี่ เอาไป เย้ สัตว์ เอาเพื่อนโทษที พอดี กูไม่เห็น เออ มีอะไรมั่งวะกล้องผีเนี่ยโห อะไรวะเนี่ยบานเลย
Wait, so that's all the loot.
เห็นรวมๆแบบนี้อย่าพูดว่าน้อยนะ มันโคตรจะเยอะเลยเนี่ย
Okay, still not enough. We go to the right side, Skelly
Go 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 เอ้ย
stronghold.
อีกขีดเดียวเวล4แล้ว หาคนยิงเล่นนี่ไหม ต้องหากระสุนก่อน อันนี้มันจะเอาไปขายเหรอ ไม่เอา ถ้าจะเปิดทำอันนี้มันต้องจะมีไฟอะไรครบ5 6 4ก่อน
Aye.
มันไม่ขายเหรอ มันจะไปเกาะกะโหลกนั้นใช่ไหม
Yeah, I think they're the stronghold.
มันจะไม่ไปขายใช่ไหมเนี่ย มันจะไปเกาะฟอสเหรอ อ๋อฟอสไม่ใช่ ฟอสคนละที่กันเลย
I don't think it's a galleon. I think it's a brig.
ไปขายก่อน
I think it's a brigantine.